ไปต่อกันที่เรื่องของความคืบหน้าชายแดนไทยกัมพูชานะคะว่าประเด็นนี้เนี่ยจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนในมุมมองของผู้ที่เป็นนักวิชาการนะคะไปพูดคุยพร้อมกันค่ะกับทางด้านของดร.อัทธ์ พิศาลวานิชนะคะนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศและเศรษฐกิจอาเซียนนะคะอาจารย์อยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
อาจารย์อาจสวัสดีครับ
สวัสดีครับดร.วิทย์ครับคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ
อาจารย์ทีนี้ เวลาครั้งหลังสุดที่เกิดข้อพิพาทในระดับที่เป็นแบบนี้เนี่ยย้อนกลับไป 14 ปีที่แล้วคือปี 54 ครับอาจารย์ครั้งนี้ถ้าเทียบกันไปแล้วอาจารย์ว่าเหมือนต่างความรุนแรงอยู่ในสเกลระดับใดกันบ้างครับ
อ๋อต่างกันแน่นอนครับ ชัดเจนครับในแง่ของเอาคนตายก่อนแล้วกันนะครับคนตายเนี่ยวันนี้เมื่อวานนี้ก็เป็น12คนแล้วนะครับ แต่2554เนี่ย9คนเองนะครับดร.วิทย์ครับ
อ๋อโอเค
ในแง่ของพื้นที่ทำการรบกันเนี่ยนะครับ54เนี่ย3จังหวัดนะครับแต่ปีนี้เนี่ย4จังหวัด6พื้นที่ นะครับแล้วก็เป้าหมายมันแตกต่างกันนะครับ54นี่เป็นเรื่องของเขาพระวิหาร รอบนี้เป็น3ปราสาทแล้วก็1ช่องบก
อ๋อ
นะครับ การพัฒนาศักยภาพทางทหารของ2ประเทศ ก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับจำนวนของรถถังของเขมรเนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้น แต่เขมรก็ยังไม่มีเครื่องบินอยู่ดีนะครับของเราก็จะไป F16 กริพเพนนะครับนะเพราะฉะนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ในแง่ของ ผลกระทบทางเศรษฐกิจ ก็แน่นอนครับต้องมากกว่าแน่ครับเพราะว่าในปี54เนี่ยค้าขายกันเนี่ยนะครับ ไทยส่งไปกัมพูชา ก็ระดับ แสนล้านบาท
อืม
ปัจจุบันตัวเลขปีที่แล้วก็ 240,000 ล้าน เพราะฉะนั้นการปิดด่านรอบที่แล้ว54ก็ปิดด่านรอบนี้เราปิดด่านเกือบจะทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ผลกระทบทางเศรษฐกิจมันมากกว่าอยู่แล้วเพราะเราจะได้ชัดเจนนะครับว่าทั้งในแง่ของมิติอื่นๆและก็มิติของทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งการค้า
ค่ะ
ก็ได้รับผลกระทบมากกว่าแน่นอนครับรอบนี้มากกว่าแน่นอน
อาจารย์มอง scenario ที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ยังไงบ้างคะเพราะว่าเหตุการณ์ความรุนแรงก็ยังไม่ได้สงบลงนะคะแม้ว่าจะมีการบินไปที่ทางด้านของ UN เรียบร้อยแล้วอาจารย์มองว่าเราจะเห็นความเคลื่อนไหวนะคะจากฝั่งของ2ประเทศคือไทยกัมพูชาแล้วก็ฝั่งของตัวกลางอย่าง
ครับ
UN เนี่ยนะคะทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงได้เร็วช้าแค่ไหนคะ
สิ่งที่คุณเฟิร์นพูดหรือถามเนี่ยผมแชร์ว่าอาจจะใช้เป็นคำเดียวว่าจะลากยาวไหม
อืม
ผมคิดว่าหนึ่งขึ้นอยู่กับประเทศไทยถล่ม เขมรได้มากแค่ไหน นะโดยเฉพาะยิ่งทางอากาศนะคือน่าจะได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเขมรก็ไม่ไหวแล้วอาจจะยอมเจรจาอันที่หนึ่งอันที่สองที่แชร์กับคุณเฟิร์นก็คือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ประเทศไทยมีข้อมูลหลักฐาน มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะยิ่งที่มันชัดที่สุดเมื่อวานเนี่ยชัดที่สุดก็คือการที่เขาโจมตีเราก่อน สิ่งเหล่านี้มันจะต้องถูก นำไปสู่องค์กรสากลเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารว่าในทุกเรื่องรอบนี้เนี่ยนะครับเขมรนะผิดกฎระเบียบกติกาโลกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นUNSC คณะกรรมการความมั่นคงของสหประชาชาติที่ไปลุกลานประเทศสมาชิกก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงถล่มคนที่ไม่รู้เรื่องเลยไม่ใช่เป็นที่มั่นของทหารอันนี้ก็ผิดข้อตกลงเจนีวานะครับและที่สำคัญก็คือผิดข้อตกลงของ MOU 43 ที่2ประเทศเนี่ยเซ็นร่วมกัน เพราะนั้นรอบนี้นี่นะครับ หนึ่งขึ้นเรื่องของผลทางทหารที่ถล่มไปสองเรื่องของการที่ประเทศไทยเตรียมข้อมูลข่าวสารพวกนี้ ไปบอกสังคมโลกและเพื่อจะให้มาประณามปี 54 มันจบยังไงครับคุณเฟิร์นครับ ปี 54 เนี่ยจบด้วยการ UN สั่งให้ยุติ สั่งให้หยุดการยิงแล้วก็ให้ประธานาธิบดีอินโดนีเซียอดีตประธานาธิบดีอินโดนีเซียนะครับ SBY โซซิโลบังบังยุทโธโยโนเนี่ยนะครับเป็นผู้มาไกล่เกลี่ยอีกทีหนึ่ง
บัง
ขณะนี้เราเห็นบทบาทของนายกมาเลเซียก็พยายามจะไกล่เกลี่ยอยู่นะครับเพราะนั้นก็ขึ้นอยู่2ประเด็นก็คือ UN หรือองค์กรระหว่างประเทศเข้ามา สั่งให้หยุดยิงนะครับแล้วก็มีอาเซียนเข้าไปเป็นตัวกลางในการเข้าไปเจรจาเพื่อหยุดครับ
อาจารย์ครับทีนี้
ส่วนอีกเรื่องก็คือว่า ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลไทยและรัฐบาลเขมรเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งรัฐบาลไทยมีความจริงจังในเรื่องนี้อยากจะแก้ปัญหาอย่างจริงจังอันนี้เป็นข้อสงสัยของผมเองนะเพราะมันมีเรื่องประเด็นที่เราทราบกันอยู่ว่านะครับนะสองตระกูลนี้เขาก็มีความสนิทกัน นะครับผมคิดว่า3เรื่องในแง่ของว่า มันจะลากยาวหรือไม่อย่างไรนะครับผม
ครับไม่รู้ออกมา scenario ไหนครับอาจารย์แต่ว่าในมุมมองของผลกระทบที่มีต่อเศรษฐกิจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับอาจารย์การค้าชายแดนจะกระทบอย่างไรบ้างครับ
อ๋อแน่นอนครับ ในปี 54 เนี่ยนะครับใช้เวลาถึง 4 เดือนนะครับเริ่มตั้งแต่กุมภาไปจนถึงพฤษภาคม การค้าชายแดนหายไปประมาณสัก หมื่นล้านบาท รอบนี้ดร.วิทย์ครับเราปิดด่านทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เราส่งไป กัมพูชาเนี่ยนะครับประมาณสัก700 ล้านบาทต่อวัน เพราะนั้นถ้า ปิดสัก1เดือนเนี่ยนะครับไทยจะส่งออกไปเขมรเนี่ยลดลงไป 20,000 ล้านบาทกลมๆอันนี้1เดือน นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดมันมากกว่าเรื่องของเศรษฐกิจก็คงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยนะตามตะเข็บชายแดนชีวิตความเป็นอยู่ของการทำธุรกิจของนักธุรกิจผู้ประกอบการที่อยู่ตามจังหวัดชายแดนต่างๆแน่นอนที่สุดรัฐบาลก็ทำแล้วว่า เคลื่อนประชาชนทั่วไปให้ไปที่ปลอดภัยนะครับแต่ในแง่ของนักธุรกิจที่ทำมาค้าขายด้วยหรือธุรกิจอื่นๆทั้งหมดที่อยู่ในจังหวัดชายแดนเนี่ยอันนี้ได้รับผลกระทบมหาศาลแน่ๆนะครับคำถามประเด็นต่อไปสำคัญก็คือว่ารัฐบาลจะเยียวยาอย่างนี้อย่างไร
ค่ะ
ผมเสนอผ่านทางรายการดร.วิทย์และคุณเฟิร์นว่าอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องของทางการเงินจะช่วยเหลือเขาอย่างไง ลดภาระต้นทุนของการกู้ยืมยังไง ให้ซอฟท์โลนพิเศษยังไงเพื่อลดผลกระทบจากการที่เขาได้รับผลกระทบจากการส่งออกไปเขมรไม่ได้นะครับแล้วก็คิดกันยาวๆต่อไปว่า ตลาดเขมรนี่นะครับผมคิดว่าไม่น่าสนใจนะ
อืม ในแง่ไหนคะ
รัฐบาลไทยก็ต้องขยับขยายต่อไปเพราะว่าประเด็นมันยังอยู่ครับคุณเฟิร์นครับ
อืม
ประเด็นเรื่องข้อพิพาทชายแดนมันยังอยู่ครับ
อืม
วันนี้สมมุติจบกันนะครับวันนี้สมมุติจบนะก็ไม่มีใครมั่นใจได้แล้วครับว่ามันจะจบตลอดไป
อืม
ผมคิดว่าปีหรือเดือนวันก็อาจจะเกิดขึ้นมาอีกเพราะปัญหามันยังอยู่
อ่า
ค่ะค่ะ
ครับ
อีกด้านหนึ่งคือเรื่องแรงงานไทยก็แรงงานเขมรที่มาทำงานในไทยค่ะอาจารย์ก็ไม่น้อยนะคะนับล้านเหมือนกันอาจารย์มองว่าจะมี
อืม
ใช่
ความรักชาติกลับบ้านไปหรือว่ามีการต่อต้านอะไรที่พื้นที่บ้านเราแล้วก็ส่งผลต่อตลาดแรงงานหรือว่าอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานต่างชาตินี้ไหมคะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องแยกเป็นสองส่วนนะคุณเฟิร์น
อืม
อืม
เรื่องของรัฐบาลเขมร และก็ประชาชน
อืม
เขมรรวมทั้งถึงแรงงานที่คุณเฟิร์นพูดถึงที่อยู่ในประเทศไทย
ค่ะ
ผมว่าเขาไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
อ่า
ทั้งหมด
อืมอืมอืม
นะครับแล้วผมคิดว่าประเทศไทยก็ไม่ได้มีนโยบายที่ขับแรงงานเป็นล้านคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยไป นะครับแล้วคนที่แรงงานไทยแรงงานเขมรที่อยู่ในประเทศไทยก็มีความคุ้นเคยกับการหางานทำในประเทศไทยคุ้นเคยกับธรรมเนียมและวัฒนธรรมของประเทศไทย
อืม
คุ้นเคยกับคนไทยมากเขาไม่ได้มีอคติหรือคิดกับประเทศไทยในทางลบเขาอยากอยู่ในประเทศไทยแน่ๆ
ค่ะ
การกลับไปการแรงงานนี้จะกลับไปด้วยการบังคับหรือกลับไปด้วยความสมัครใจก็แล้วแต่มันมีงานรองรับที่เขมรหรือเปล่าผมคิดว่าไม่มี ผมว่าไม่มีนะครับถึงมีนะก็น้อยมากและน้อยมากก็รายได้ต่อเดือนของเขาเนี่ยน้อยกว่าประเทศไทยแน่ๆ
อืม
นะครับอย่างน้อย 3,000 บาทต่อเดือนและเฉลี่ยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแรงงานเหล่านี้ไม่กลับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับฉากทัศน์คุณดร.วิทย์ครับคุณเฟิร์นครับก็ประเทศไทยเองก็ต้องคิดเหมือนกันว่า แรงงานเหล่านี้เนี่ยนะครับซึ่งภายใต้สถานการณ์ที่ไม่มั่นคงเนี่ยนะครับ เราจะชดเชยแรงงานเหล่านี้จากประเทศอื่นๆอย่างไรถ้าวันเด็กเขากลับจริงๆหรือหายไปครึ่งหนึ่ง500,000
อืม
คนเนี่ยนะครับจะเอาที่ไหนจะเอาจากพม่าได้ไหมลาวเนี่ยไม่มีแน่ๆนะฮะจะเวียดนามไม่มาแน่ๆจะไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ของประเทศไทยที่ต้องคิดฉากทัศน์ไว้ในใจเหมือนกันนะครับทดไว้ในใจเหมือนกันว่าฉากทัศน์ว่าแรงงานพวกนี้กลับไปส่วนหนึ่งเนี่ยจะทำยังไงก็กระทบต่อธุรกิจของเราเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับอีกส่วนหนึ่งคือจุดยืนของไทยเองนะครับต่อประชาคมโลกเพราะแน่นอนว่า
อืม
ครับ
ภาพลักษณ์เราเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการต่างประเทศของเราในช่วงเวลานี้สิ่งนี้ positioning ควรจะเป็นอย่างไรเพื่อย้ำให้มั่นใจว่าเราจะไม่ได้รับผลกระทบในเชิงลบจากข้อพิพาทแบบนี้ครับ
ครับ วันนี้เนี่ยผมว่าการทหาร เราชนะ 100% แน่ๆผมมั่นใจ แต่ทางการทูตเนี่ยเราจะชนะหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผม 50-50 เพราะที่ผ่านมาเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับการบอกประชาคมโลกการบอกองค์กรระหว่างประเทศการบอกตามอนุสัญญาโน่นนั่นนี่เนี่ยนะครับประเทศไทยทำช้ามาก นะครับแล้วก็แม้ปัจจุบันทำเนี่ยเราทำได้ดีแค่ไหนอันนี้เป็นข้อสงสัย
อืม
ข้อตั้งเป็นข้อสังเกตของผมนะผมว่ากัมพูชาในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเขาทำได้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องชนะต่อไปนอกจากเรื่องสงครามก็คือการให้ข้อมูลข่าวสารให้ข้อเท็จจริงกับองค์กรสากลต่างๆนะครับให้เห็นว่า
ค่ะ
เขมรยิงก่อน เขมรวางระเบิดแล้วก็ ทหารของคนของไทยขาขาดประชายิงถล่มเข้าไปในปั๊มยิงถล่มเข้าไปในโรงพยาบาลอันนี้มันผิดเต็มๆครับ
อืม
มันผิดเต็มๆและมันชัดเจนมันมีหลักฐานชัดเจนผมคิดว่าโดยรวมแล้วก็น่าจะไปทิศทางที่ดีสำหรับประเทศไทยเพราะว่าเขมรลุกล้ำประเทศไทยและก็ละเมิดข้อตกลงต่างๆทั้งของทวิภาคีและของสากลด้วยทั้งหมดนะครับขึ้นอยู่กับการ ส่งข้อมูลให้องค์กรระหว่างประเทศรับทราบข้อมูลเหล่านี้น่าจะเป็นประโยชน์กับไทยเพื่อจะได้ชนะทั้งเราจะต้องไม่แพ้อยู่แล้วแหละนะในแง่ทหารแต่เราจะต้องชนะทางการทูตเข้าไปด้วย
อืมค่ะ
นะ
อาจารย์มองว่าสั้นสุดเท่าไหร่เป็นหลักวันไหมคะหรือก็ยาวสุดมันจะกลายเป็นเดือนเป็นปีแค่ไหนเพราะว่าจริงๆมันมีหลายเรื่องกับระหว่างเรากับกัมพูชาที่มันต่อเนื่องมาที่ยังไม่จบสักทีจบรอบนี้มันจะจบจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่พักรบแล้วก็เดี๋ยวอาจจะกลับมาอีกใน10กว่าปีเหมือนเช่นปี54กับปี68เนี่ยค่ะอาจารย์
ผมคิดว่าพักรบนะ
อืม
ผมคิดว่าพักรบเพราะประเด็นหลักมันเป็นเรื่องของ การแบ่งปันพื้นที่ชายแดนซึ่งกันและกันมันเป็นเรื่องของ1ต่อแผนที่1ต่อ200,000มันเป็นเรื่องแผนที่1ต่อ50,000มันยังคุยกันไม่ได้ผมว่ารอบนี้พัก ลบกันแล้วก็ยังมีประเด็นอยู่ก็เลยไปสู่ประเด็นผมบอกว่า ธุรกิจในเขมรไม่น่าสนใจ
อืม
เพราะปัญหามันยังอยู่
ค่ะ
ปัญหามันยังซ่อนอยู่ใต้พรมไม่ได้แก้ไข ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไข แล้ววันนี้เขมรไปนู่นแล้วครับ ไปศาลโลกไป ICJ ไม่ยอมมาเจรจา
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าปัญหามันยังอยู่แน่นอน แล้วก็คุณเฟิร์นอาจจะบอกเอ้ยแล้วจะใช้เวลาเท่าไหร่ในปี 54 4 เดือน นะ
โอเค
ปี 54 4 เดือนนะครับนะเพราะนั้นก็พอจะจินตนาการ แต่ผมคิดว่าอาจจะจบเร็วกว่านะ4 เดือนนะครับ
ครับ
ในรอบนี้
ค่ะ
นะครับ
ขอบโทษนะขอบคุณมากครับอาจารย์อัทครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ด้วย
ขอบคุณ
สวัสดี
ความ
นะครับ
ค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ดร.พิศาลวานิชนะคะนักวิชาการนะคะเศรษฐกิจระหว่างประเทศโดยเฉพาะอาเซียนด้วยนะคะอาจารย์ก็อัปเดตให้ฟังนะคะว่าจริงๆปีนี้ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างเข้มข้นกว่าปี 54 ทั้งในเรื่องของ <coughs> ผู้เสียชีวิตนะคะ
อืม
พื้นที่แล้วก็การลากยาวที่เราต้องตามกันต่อว่าจะกระทบแค่ไหนโดยเฉพาะในมิติของเศรษฐกิจก็เสียหายมากกว่าด้วยรัฐบาลก็ควรเตรียมเอาไว้นะคะว่าความช่วยเหลือทางการเงินจะเป็นอย่างไรแล้วก็
อืม
positioning ของบ้านเราโดยเฉพาะทางการทูตที่ยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะก็ส่งกำลังใจให้คนในพื้นที่ด้วยค่ะ
นะครับจำได้ปี 54เนี่ยตอนนั้นต้องไปเชิญท่านเตกบุญนาคเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับท่านเป็นอยู่ประมาณ 30 วันแก้ไขปัญหาจบท่านก็ลงจากตำแหน่งนะครับเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าการทูตไทยเองเนี่ยเรามี
ค่ะ
move ที่ เก่งมาโดยตลอดเลยนะครับและช่วงนี้ก็เชื่อว่าด้านเราเองก็คงเดินหน้าไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของความสงบในพื้นที่นะครับแต่ว่าในเรื่องการระหว่างประเทศด้วยเพราะเราตระหนักดีครับว่าสิ่งนี้สำคัญแค่ไหน
ค่ะ และอย่าลืมว่าเราก็นับถอยหลังสู่เรื่องของ 1 สิงหาคมนะคะ Reciprocal Tariff ภาษีตอบโต้เสรีภาพทางการเมืองไทยก็ยังไม่แน่นอนนะคะเราก็มีความท้าทายเรื่องภาคการท่องเที่ยวนะคะเรื่องของหนี้สาธารณะนะคะเรื่องการลงทุนการใช้จ่ายมากมายหลายอย่างที่เป็นโจทย์สำคัญในขณะที่รัฐบาลก็ไม่แน่ใจว่าตกลงตอนนี้ใครนั่งหัวโต๊ะกันแน่นะคะก็เลยเป็นโจทย์สำคัญของบ้านเราอย่างมากทั้งศึกนอกศึกในศึกใกล้เรานะคะก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ